ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นไซส์ใหญ่อายุ 3 ปีกว่านะคะ ไซส์แบบต้นแบบใหญ่เลยนะคะ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 4 เมตรขึ้นไปนะคะ จนถึง 5 เมตรกว่าเลยนะคะ เป็นชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แบบเข่งนะคะ แบบเข่งที่ให้ดูอยู่นะคะ ชุดนี้ก็เข่งละ 6,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเข่งละ 8,000 บาทเข่งใหญ่นะคะ วันนี้ลดโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่เข่งละ 6,000 บาท ไม้สวยทุกต้น ไม้สวยทุกเข่งพุ่มสวยใบสมบูรณ์นะคะ ต้นพันธุ์พร้อมให้ผลผลิตเลยนะคะ ชุดนี้ลดโปรโมชั่นนะคะ เข่งละแค่ 6,000 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 8,000 บาทนะคะ ชุดนี้เราจะมีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 200 เข่งเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้ก็ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ ถ้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดโปรโมชั่นพิเศษราคาเข่งละ 6,000 บาทนะคะ ชุดนี้จากราคา 8,000 บาท เราจำหน่ายกันที่เข่งละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ เข่งใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ 4 เมตรขึ้นไปนะคะ 4 เมตรขึ้นไปนะคะ ถึง 5 เมตร 6 เมตรนะคะโคนต้นโตลำต้นโตเลยนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวดาวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ชุดไม้ต้นใหญ่อะนะคะ ถ้าดูใกล้แล้วมันจะมองเห็นไม่เต็มพุ่มนะคะ ต้องอยู่ในระยะไกล เดี๋ยวให้ดูโคนต้นก่อนนะคะ อันนี้เป็นลักษณะโคนต้นลำต้นนะคะ นี่ ลำต้นแบบโตมากนะคะ ที่เขียวๆนี้เป็นตะไคร่น้ำนะคะ นี่เป็นตะไคร่น้ำเดี๋ยวลูกค้าดูนะคะลำต้นแบบโคนต้นแบบโตมาก ระบบรากนะคะ รากฝอยเต็มเข่งนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกได้เลย พร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยลำต้นโต ลูกค้าดูนะลำต้นโตกว่าขาอีก โตกว่าหน้าแข้งอีกนะคะ ถ้าจะเทียบกับข้อมือเนี่ยมันเล็กมากเลยนะคะ ข้อมือดูนะคะนี่ ข้อมือมันจะแบบเล็กมากนะคะ เล็กมากอะเทียบกับข้อมือไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เขาจะโตมากเลยนะคะ โตกว่าหน้าแข้งอีกนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ต้นไม้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูกิ่งลูกค้าดูกิ่งนะคะ นี่ กิ่งโตมาก กิ่งโตกว่าหัวแม่โป้งอีกนะคะ อันนี้คือกิ่งพร้อมให้ผลผลิตแล้วนะคะ กิ่งอะปีนี้นะคะเขาแตกตาดอกออกมานะคะ แต่เราไม่ไว้นะคะ ไม่ไว้ผล เพราะว่า อยากให้ลูกค้าเอาไปลงดินก่อนถึงจะไว้ผลนะคะ ถ้าอยู่ในเข่งอะกลัวมันจะทรุดโทรมนะคะ ทุเรียนไทยมันจะไม่เหมือนทุเรียนของอินโดนะคะ ทุเรียนของอินโดสามารถให้ผลผลิตในเข่งได้ แต่ทุเรียนของไทยอะนะคะ เขากินอาหารเยอะกว่านะคะ กลัวให้ผลผลิตในเข่งนะคะ ลูกโตแล้วจะทำให้ต้นไม้เขาจะโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะชุดโปรโมชั่นจากเข่ง 8,000 บาทลดโปรโมชั่น 200 เข่งเหลือแค่เข่งละ 6,000 บาททุกเข่งนะคะ ลูกค้าจะได้ไซส์นี้ไปเลยดูนะคะ อันนี้คือกิ่งของเขานะคะ กิ่งของเขาแบบโตมากเลยนะคะ เนี่ยพร้อมให้ผลผลิตเลยนะคะ ชุดนี้เราลดโปรโมชั่นนะคะ เข่งละ 6,000 บาท กิ่งโตแบบนี้ทุกต้นลูกค้าดูนะ นี่ดูเห็นไหมคะนี่โคนกิ่งแบบโตมากทุกต้นเลยนะคะ โต เท่าหัวแม่ตีนนู่นหัวแม่โป้ง นะคะหัวแม่เท้านะคะ โตทุกต้นนะคะ ดูนะคะ คือกิ่งพร้อมให้ผลผลิตทุกต้นนะคะ ไม้จะเป็นพุ่มเตี้ยด้วยนะคะ พุ่มเตี้ยแต่ที่เขาสูงประมาณ4 เมตรขึ้นไป เพราะไม้มันโตไม้มันใหญ่นะคะ ไม้มันใหญ่ก็ต้อง ใหญ่สูงขึ้นตามปกติดูนะคะนี่ ไม้สวยมากนะคะ ไม้สวยทุกต้นเลยนะคะ ไซส์นี้เป็นต้นไม้ดูนะคะนี่ดูกิ่งนะดูกิ่งนี่ เห็นไหมคะเนี่ย พร้อมให้ผลผลิตเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือเดี๋ยวถอยให้ไกลนิดนึงนะคะ ถ้าอยู่ใกล้แล้วมันจะดูไม่ ดูไม่ได้เต็มนะคะ เพราะว่าไม้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ลูกค้าดูนะคะนี่ระบบรากในเข่งรากฝอยเต็มเข่งลำต้นโตนะคะลำต้นโตพร้อมปลูกทุกเข่ง ดูกิ่งนะคะ นี่ดูกิ่งนะคะ กิ่งโตดูกิ่งขนาดกิ่งปลายยอดแต่ยังโตกว่าหัวแม่โป้งอีกนะคะ ลูกค้าดูนะนี่นะคะ ดูกิ่งนะคะ กิ่งแบบโตมากลูกค้าดูนะนี่เห็นไหมคะนี่ ดูนะคะ เนี่ยกิ่งแบบเดี๋ยวจะถอยห่างให้นะคะ นี่ลูกค้าดูนะคะนี่ทรงพุ่ม อันนี้คือทรงพุ่มนะคะ เนี่ยลำต้น อันนี้คือโคนกิ่งนะคะโคนกิ่งพร้อมออกลูกพร้อมติดดอกออกลูกเลยนะคะ ดู ระบบยอดระบบใบแตกดีมากนะคะ ลูกค้าดูนะ นี่ใบเต็มพุ่มนะคะ ใบดกเต็มพุ่มนะคะ ไม้สวยงามมากนะคะ ดูใบนะคะ ใบเขาจะสวยใบดกใบเขียวปึ๊ดเลยเต็มพุ่มดูกำลังเริ่มแทงยอดอีกแล้วนะคะ ลูกค้านี่ ไม้ของเราสวยทุกต้นเลยไซส์นี้ดูลูกค้าดูนะ ดูความสูงของไม้เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ดูนะคะนี่ อันนี้คือโคนต้นนะคะ อันนั้นคือใบด้านบนนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม้ชุดนี้นะคะ ไม้ไซส์โตนะคะ เข่งจัมโบ้เข่งใหญ่นะคะ ไม้ไซส์ใหญ่อายุ3 ปีกว่าเบอร์0นะคะ เบอร์ใหญ่ ไม้ไซส์สูงอะดูนะคะ ปลายจะเท่ากันหมดทุกต้นเลยนะคะ ไม้ชุด3 ปีกว่าพร้อมให้ผลผลิตนะคะ ไม้สมบูรณ์ทุกต้นลูกค้าดูนะ ไม่ใช่ไม้ใหญ่แล้วกิ่งจะห่าง ไม่ใช่ไม้ใหญ่แล้วใบจะน้อย ใบจะร่วง ของเราไม้ใหญ่แต่กิ่งเยอะ กิ่งโต ใบดกสมบูรณ์พร้อมปลูกลูกค้าดูนะ ดูทรงพุ่มแน่นมากนะคะ ดูกิ่งแน่นทรงพุ่มเต็มเลยนะคะลำต้นโตนะคะ มีกิ่งแบบต่างมาก ก็คือกิ่งแบบเขาจะถ่างออกมากเลยนะคะ ดูกิ่งนะคะ จะขยายกิ่งด้วยการแบบแผ่กิ่ง แผ่ทรงพุ่มเยอะมากลูกค้าดูนะ ลูกค้าดูตามนะคะเห็นไหมคะกิ่งจะแผ่พุ่มออกมาพุ่มของเขาจะกว้างมากแบบนี้เลยนะคะกิ่งดอกใบเยอะนะคะพุ่มแบบเต็มพุ่มให้ไม้สมบูรณ์มากถึงจะได้แบบใบเต็มพุ่มแบบนี้ถ้าไม้ไม่สมบูรณ์นะคะจะมีกิ่งห่างๆจะมีใบน้อยจะเห็นกิ่งด้านในแต่ของเราเนี่ยใบดอกใบเขียวเต็มพุ่มเลยนะคะกำลังแทงยอดใหม่อีกแล้วนะคะตอนนี้พอยอดเริ่มแก่นะคะเราก็รีบเอามาโพสต์เลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจะได้จัดส่งแบบใบแก่ๆไปถึงลูกค้าก็จะได้แตกยอดใหม่ต่อเลยนะคะใบไม้เต็มพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าดูนะโคนต้นโตอวบๆแข็งแรงแบบนี้เลยชุดนี้เข่งละแค่ 6,000 บาทโปรโมชั่นเราลดกันแค่200เข่งเท่านั้นนะคะ200เข่งเท่านั้นที่เหลือนะคะชุดนี้เรามีเยอะอยู่แต่ ที่เหลือนะคะที่เอามาลดจากแค่200เข่งที่เหลือก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกนะคะเป็นบล็อกใหญ่เป็นบล็อก 20,000 บาทนะคะปีหน้าเราก็จะอัพราคาขายบล็อกละ 20,000 บาทนะคะเหมือนทุกๆปีแต่ตอนนี้ก็คือเป็นไซส์นี้เลยนะคะ 6,000 บาทถ้วนหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดินทางมาคัดหน้าร้านแวะมาได้เลยนะคะหน้าร้านอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้านติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตสุราษฎร์พังงาสุราษฎร์ตะกั่วป่านะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะเดินทางมารับต้นไม้หน้าร้านหรือว่าต้องการมาคัดต้นไม้เองและให้รถที่ร้านไปส่งให้ก็ได้แวะมาได้เลยทุกวันนะคะร้านเปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์แค่1วันเท่านั้นนะคะไม้ชุดสวยชุดนี้เรามี200เข่งนะคะตั้งแต่โพสต์ไปวันตอนนี้ลงคลิปไปปุ๊บนะคะมีอยู่200เข่งนะคะลูกค้าที่ท่านไหนที่ต้องการชุดโปรโมชั่นจาก 8,000 เหลือแค่ 6,000 นะคะลูกค้าท่านไหนที่ต้องการชุดนี้รีบเข้ามาสั่งซื้อด่วนหมดแล้วหมดเลยไม่มีการอัพขายต่อนะคะเพราะว่าส่วนที่เหลือนะคะ 6,000 เข่ง ดาวจะเก็บไว้เปลี่ยนบล็อกนะคะเปลี่ยนเป็นบล็อกใหญ่จะขายบล็อกละ 20,000 บาทนะคะปีหน้าพอปีหน้าปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนปีนี้นะคะปีหน้าปี 68 ก็จะเริ่มจำหน่ายแล้วนะคะบล็อกใหญ่หมอนทองบล็อกละ 20,000 บาทเหมือนทุกๆปีนะคะเราก็จะขายแบบนี้ทุกปีแต่ปีหน้าราคาต้นไม้น่าจะขยับแน่นอนเพราะปีนี้เม็ดนะคะเม็ดทุเรียนหมอนทองกิโลละ100 กว่าบาทนะคะเพราะว่าเม็ดทุเรียนใต้ไม่มีนะคะเม็ดทุเรียนประเทศไทยของเราน้อยมากเพราะว่าอากาศร้อนนะคะฝนแรงมากนะคะ ทุเรียนบ้านเลยไม่ติดลูกนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะไม้ชุดนี้เข่งใหญ่จัมโบ้เบอร์ใหญ่เลยไซส์4 เมตรขึ้นไปนะคะ ชุดนี้เข่งละ 6,000 บาทถ้วนนะคะ สนใจนะคะ กี่เข่งก็รีบเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ไม้สวยตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายยอดเลย ดูปลายยอดนะคะ ปลายยอดไม้ก็จะเป็นพุ่มสวยมากนะคะ ปลายยอดก็กำลังแตกยอดมาก ไม่ใช่ปลายยอดเหลือแต่ก้าน ปลายยอดเหลือแต่ยอด เหลือแต่กิ่งนะคะ ของเราปลายยอดดกมากลูกค้าดูนะ เป็นพุ่มแบบซองฉัตรปลายยอดดกมาก ปลายยอดแบบอ้วนมากนะคะ ลูกค้าดูนะ ของเราจะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหัวเชื้อฮิวมิกเป็นหัวเชื้ออินทรีย์นะคะ ก็จะได้ไม้ที่ขอบใบไม่แห้ง ใบจะได้โตนะคะ ใบจะได้เขียวสมบูรณ์แข็งแรงแบบที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดโปรโมชั่นนะคะ ไม้ใหญ่นะคะ ไม้3ปีกว่า ชุดนี้พร้อมให้ผลผลิตพร้อมติดดอกนะคะ ชุดนี้เข่งละ 6,000 บาทจำนวน 200 เข่งนะคะ รีบเข้ามาสั่งซื้อทางร้านได้เลย ไม้หมดแล้วก็จะมีแค่นี้เลยนะคะ เพราะส่วนที่เหลือ 6,000 เข่งเราจะเปลี่ยนเป็นบล็อกนะคะ เปลี่ยนเป็นบล็อกใหญ่ที่สุดนะคะ มัน จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดนี้ วิน วิน วินมายืนให้หน่อย เดี๋ยวให้เขาทีมงานยืนตรงเข่งให้หน่อย ยืนตรงเข่งให้หน่อย ดูนะคะ นี่ ดูนะคะ ทีมงานของเราสูง 170นะคะ แต่ไม้ของเราขึ้นไป เยอะมาก ไม้ของเราแบบสูงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ไม้แบบสูงมากอะ โตมาก ไม่ใช่สูงโล่นะคะ สูงเป็นพุ่มนะคะ สูงเป็นพุ่มพร้อมให้ผลผลิตเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นบล็อกปุ๊บ เราจะขาย 20,000 บาทเลยนะคะ ชุดนี้ เพราะว่าไม้อะเป็นไม้ใหญ่นะคะ ไม้พร้อมที่จะอัพราคาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เอามาแบ่งขายนะคะ เข่งละแค่ 6,000 บาท ก็เท่ากับเข่งเบอร์ 3เลยนะคะ ราคาเข่งเบอร์3คือ 6,000 บาท แต่วันนี้ดาวเอามาลดราคาเข่งใหญ่ ไม้สวยไม้โต เป็นบล็อกใหญ่เลยนะคะ แต่เอามาขาย เท่ากับราคาเข่งเบอร์3 6,000 บาทนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบเข้ามาด่วนเลยนะ เดี๋ยวไม้หมดนะคะ 200 เข่งเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ มาคัดหน้าร้านด้วยตัวเองได้เลยนะคะ นี่ อันนี้หน้าร้านป้ายเขื่อนรัชประภาอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์บริการจะส่งทั่วไทยชุดนี้นะคะ จัดส่งด้วยรถกระบะรั้วนะคะ ส่งด้วยรถกระบะรั้วรถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วง ส่งกล่องไปรษณีย์ไม่ได้นะคะ เพราะกล่องไปรษณีย์ใส่ได้แค่เมตรกว่า อันนี้ไม้ต้อง4เมตรขึ้นไปนะคะ ไม้โตมากลูกค้า ท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้สั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวหมดเสียดายแย่เลยนะคะ นานๆจะมีโปรโมชั่นจากไม้โตๆแบบนี้ราคาถ้าเป็นบล็อกแล้วก็20,000นะคะ นานๆจะได้มีโปรลดแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะไม้ใหญ่นะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะลูกค้า add ไลน์ 0650719800 เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะแค่200เข่งเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยค่ะ